สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัพ BIOS ของเมนบอร์ด Gigabyte เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาให้กดปุ่ม Delete ครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาหน้าของ BIOS นะครับ เราจะทำการอัพ BIOS เวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งให้เราดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่จากเว็บไซต์มาก่อนนะครับ เลือกให้ตรงรุ่น แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ไปที่ตัว ยู เอส บี ครับ เสร็จแล้วกด เอฟ แปด ครับ กด Enter ตอนนี้เวอร์ชันของเมนบอร์ด Gigabyte ตัวนี้จะอยู่ที่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ห้า นะครับบรรทัดบนแรกสีแดง ก่อนที่เราจะอัพ BIOS ตัวใหม่ลงไป ให้เราทำการเซฟตัวเก่าก่อน เพื่อ BIOS ที่เราโหลดมาใหม่มีปัญหาจะได้ดึงกลับได้ครับ ให้เราทำการเซฟ BIOS to drive นะครับ กด Enter เข้าไป เราเลือก เอช ดี ดี ครับ คือ Flash Drive นั่นเอง เมื่อเลือกเสร็จแล้ว ก็จะให้ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ นี่ผมจะใส่ วี หนึ่ง นะครับ แล้วกด Enter ครับ ตัวโปรแกรมก็ทำการเซฟ BIOS ใส่เข้าไปใน Flash Drive ของเรา ถ้า Flash Drive เรามีไฟกระพริบ เราก็จะเห็นไฟกระพริบแวบๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการอัปเดต BIOS ครับ เลือกที่ Flash Drive ครับ แล้วก็เลือกโปรแกรมที่เราโหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ โฟลเดอร์ของเรา เสร็จแล้วเลือกชื่อที่ต้องการครับ โปรแกรมก็จะอ่าน BIOS นะครับว่าถูกต้องไหมอ่าอันนี้อ่านเจอเรียบร้อยครับ เราก็กด Enter อีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันว่าต้องการที่จะอัพครับโปรแกรมก็จะดำเนินการต่อไปอ่าเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกด Enter หนึ่งครั้งครับครับกด อี เอส ซี ครับ เพื่อทำการออกจาก BIOS หน้านี้นะครับ เครื่องจะ restart ใหม่ เราก็ทำการกดปุ่ม delete เหมือนเดิม เพื่อที่จะเข้ามาดูเวอร์ชันว่าถูกต้องไหม มีการอัพ BIOS ไปหรือยังนะครับมาเข้ามาแล้วครับ ก็กด เอฟ แปด เหมือนเดิม เอฟ แปด นะครับ กด Enter ครับ ดูบรรทัดบนสุดสีแดงครับ เวอร์ชันจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่งสาม เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการอัพ BIOS ของเมนบอร์ด Gigabyte ครับ